หลานสาวส่งของมาจากเมืองนอก มื้อนี้สิมาเปิดเบิ่งครับ ว่าส่งอิหยังมาแหน่ เดี๋ยวสิให้ยายเปิดเบิ่ง มีห้ากล่องครับ อ่ะ เปิดเบิ่งดูคุณยาย หันเบิ่งดู กล่องน้อยกว่าหมู่มีอิหยังแหน่ อิหยังน้อเดี๋ยวเนาะ ค่อยๆออกมาสินั่น ยายเพิ่นกำลังเปิด กล่องน้อยกว่าหมู่ เบิ่งดูมีหยังลุ้นเด้อ อิหยัง มันคืออิหยังล่ะ แกะออกมาเบิ่งดู
แชมพูบ่
ไปดู เอายกขึ้นดีๆดู เป็นขวดบ่
อืมเป็นขวด
อืม
แชมพูนี่ล่ะ
อันนี้คืออยู่อยู่กล่อง เอ หนึ่ง เอ หนึ่งกล่องน้อย เป็นเป็นขวดเป็นแชมพูบ่คือเป็นหยังคือพืชน้ำหอม
ถูกต้อง
อืม เออ ตัดเปิดมาดีๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ นั่นแหละ
มันก็แค่
แกะออกมานี่หยังนี่ เป็นนี่หยังนี่ เป็นห่ออิหยังล่ะ ไม่ใหญ่นี่ ห่ออิหยังล่ะคุณยาย
จักแล้วบ่รู้จัก
เบิ่งกันนะ
อืมอิหยังบุ
คือขนมแท้
บ่รู้คือกัน
เอาหนีบ
เขามีบอกบ่เดี๋ยวก่อน
อิหยัง
เขาบ่ได้บอกว่ามันเป็นอิหยัง
อืม
มีแต่บอกชื่ออีนางหม่อนบ้านเลขที่นี่ส่งมานี่
อืม
แต่บ่รู้เป็นหยัง
เออ มันก็ได้เอามาเบิ่งใกล้ๆคล้ายๆขนมคล้ายๆถั่ว
อืม
เออ เป็นคือจั่งถั่วคือขนมถั่วล่ะนี่ เอาบัดนี้สีเขียวอะสวยสดใสตัวนี้ เอ สาม บ่นี่ เอ สาม บ่นี่ เออ
อืม เอสาม
อืม เอ สาม
จั่งใดล่ะบัดนี้อืม
คือถุงงามแต่น้อบัดนี้นะ อืม ค่อยๆเก็บอิหยังน้อนี่เนาะคือจะห่อดีแท้เนาะบัดนี้ หลายชั้นนะนะ
ระวังแตก
อืม กระเป๋าเขียนไว้ระวังแตก
ระวังแตก
เบาเด้อแตกดิ อืมแกะโอ้โหหลายชั้นนี่เลยนะ หลายชั้นอยู่ เป็นถุงพลาสติก ไม่หยังล่ะถุง
ถุงใส่แก้วน้ำว่าซั่น
เขียนอยู่หั่น
อืม ถุงใส่แก้วน้ำว่าซั่น
อืม ถุงถุงใส่แก้วน้ำว่าซั่น
อืม
เบิ่งกันน่ะถ่ายดีๆกันนะ
เดี๋ยวแกะตัวนี้ออกก่อน มันคาตัวนี้
อืม เป็นถุง
อืม
ถุง เอ สาม สีเขียวๆนี่เป็นเป็นถุง ถุงพลาสติก ซื่อๆตัวนี้
อืม
อืม เออ
เป็นถุงพลาสติก
เออเบิ่งกันนะเอามาอ่านกันเบิ่งกันนะ
ถุงใส่แก้วน้ำคู่
ถุงใส่แก้วน้ำ
อืมอืม อืม
อืม ถุงใส่แก้วน้ำเป็นถุงพลาสติกอัน เอ สาม นี่ สีเขียวอ่อนนี่ อ่าเปิดออกมาดู มีอะไรนี่
ทางนี้อีกเดี๋ยวก่อน
นี่หยังนี่เป็นนี่หยังนี่ เป็น เส้น เป็นนี่หยังนี่
ขนมจีนเส้นใหญ่
เป็น
ขนมจีนเส้นใหญ่
โอ้เป็นขนมจีนเส้นใหญ่
อืม ร่างนี่ขนมจีนเส้นใหญ่
โอ้เป็นตาแซ่บแท้
อืม
กล่องที่สี่เป็น ขนมจีนเส้นใหญ่ โอ้เป็นขนมจีน ขนมจีนแห้งบ่พี่น้อง
ขนมจีนแห้ง
เออ อ้าว ปิดไว้กล่องที่สี่นี่เป็นขนมตุนกล่องที่ห้า กล่องสุดท้ายกันนี่ เบอร์ห้านี่มันมีอย่างนี้กล่องใหญ่กว่าหมู่ อ้าวยายจัดการ เปิดดูสิ ลอง บึ๊บนี่ครับเป็น เป็นกระปุกบ่นี่มันเป็นหยัง กระปุก
หมูหยอง
โอ
หมูหยอง
้
หมูหยอง
เป็นกระปุกหมูหยอง
อืมนี่หมูหยอง ดึงพันออกเบิดติดนี่นี่
เอานั่นเด้อยกดูเป็นหมูหยองมันบ่นี่
อืมหมูหยอง
เป็นหมูหยอง ของใหญ่กว่าหมู่นี่เป็นหมูหยอง โอเคนะของที่ห้านี่เป็นหมูหยอง